สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องสายฟ้าสายฝนวัดป่าเจียงทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทุกท่าน ทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามทางช่องสายฝนวัดป่าเจียงนะคะ วันนี้ค่ะ น้องติวเตอร์กลับมาจากโรงเรียนมาดูนะคะ ว่า FC นะคะ
สอง
คุณสิกุลนะคะ จากกรุงเทพเนาะฝากของมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าเป็นอะไรนะคะ ต้องขอบคุณ FC มาก ๆ เลยนะคะ ที่ส่งของมาให้ทางช่องสายฝนวัดป่าเจียงของเรานะคะ มาดูกันนะคะว่าเป็นอะไรนี่ น้องติวเตอร์รอลุ้นแล้วค่ะ ติวเตอร์รอลุ้นว่า อะไรนะ FC ส่งอะไรมาให้ครับ ว้าวมีชื่อบอกด้วยของน้องติวเตอร์
อันนี้เหมือนเดิม
ขนม
อยากกินอันนี้
เออไหน
แอลมอนด์นี
เอ่อ
ขอบคุณ FC ก่อนลูก
ไหน
ไม่ชอบ
ไหน ขอบคุณครับก่อนแล้ว
หนูชอบขอบคุณครับอืม
หนูชอบอันนี้
ต้องขอบคุณ FC มาก
ไหนไหนเออ
ๆเลยนะคะที่
นี่นะ
ส่ง
เออกินเหมือนปีโป้
ขนมมาให้
โอ
เลย้
อันนั้นมันปิ๊กปิ๊กมันปิ๊กโป้เลย
ลูกควานของเรานะคะ
เออหนูชอบหนูอยาก
โอ้มีกาแฟนะมีกาแฟพ่อด้วยนะ
น้องติวเตอร์ดีใจมากเลยค่ะ บอกว่าชอบมากเลยหนูอยาก
กาแฟพ่อด้วย
ร้อนมีกาแฟพ่อด้วย
กิน
ดูไหน
สองพ่อเต็มเลย
อืมของพ่อเต็มเลย
นะ โอ
สามอัน
้ สามอันไหนของหนู
อืม
ของหนูสามอันเหมือนกัน
ขอบคุณ
นะเออสามอันเหมือนกัน
อืม ชอบไหมบอก FC สิครับ ชอบไหม
ชอบ
ชอบไหมครับ
ชอบ
ไว้นี่ก่อนหรอก
ขอบคุณ ขอบคุณ FC ครั้งก่อน
ไหน ขอบคุณครับเดี๋ยวแกะแกะให้กิน
มองด้วยครับ ครับ
อยากหนูอยาก
น้องติวเตอร์บอกชอบมากเลย
โอ้ยกินแล้ว
อยากกินแกะเลยค่ะ ต้องขอบคุณ FC มาก ๆ เลยนะคะ ที่ส่งขนมมาให้เด็กของเราได้ทานกันนะคะลูกควานนะคะ
เอาไปไหน สีชมพูนี่นะ
ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
โอ้
FC คุณสิกุล
อันนี้แกะแกะให้ นี่อ่ะ
แกะกินแล้วค่ะ
เอออร่อยไหมครับ
กินใหญ่เลยเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน
หมดแล้ว
ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
โอ้ โอ้หอม
นี่นะคะ
น้ำมันเต็มเลย มาเต็มเด้อคนนี้
น้ำก็ไหลช้า
ไปวัน เอาแล้วโอ้ยเต็มก่อนดูดูเต็ม
เปิดน้ำ
โอ้
นี่นะคะ ความซนของไฟวันนะคะ
โอ้ยน้ำเต็มก่อนลูกใจเย็น
เปิดน้ำ
โอ้ย
น้ำไม่เต็มสักทีนะคะ
เอาน้ำก่อน น้ำก่อนนะ
ทางทางฟังหมดแล้วนะคะ
โอ้
ไม่ได้
โอ้ยเล่นแล้วนั่นเรียบร้อย เออ โอ้อ่างน้ำครับเป็นยังไงครับไพวัน เดี๋ยวแม่โบกเดี๋ยวแม่โบกถอย โอ้ นี่ครับไพวันเล่นน้ำครับ
นี่นะคะการเล่นอ่างน้ำของไพวันนะคะ
อ่างน้ำไพวัน
ไม่ธรรมดานะคะ แม่ก็ห่วงลูกนะคะนี่
โอ้ ไปเอ้ย
คือซนมากจริงๆนะคะ
หนูทน ใจเย็นให้น้ำเต็มก่อน
ก็สวัสดี fc ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่องสายฝนวัดป่าเจียงนะคะ
โอ้โน
วันนี้เรามา
ครับ
ถ่ายคลิปเจ้าไพวันเล่นอ่างน้ำนะคะ
โอ้ครับ
เปิดน้ำใส่อ่างนะคะ การเล่นอ่างอ่างน้ำของไพวันนะคะ ให้ fc ชมแบบ จุใจเลยนะคะ
เออ
ขนาด
นะครับ
ติดโซ่นะคะ เล่นได้ขนาดนี้นะคะ
มันปล่อยมันปล่อยไปแล้ว นี่กระดับสองขาได้
ถ้าปล่อยนี่ก็คือแบบสุดๆเลยนะคะแม่ก็ห่วงนะคะ
ได้ได้ โอ้ ครับ
ให้ดูนะคะ
ถ้าถ้าไม่ดีจริงไพวันเอาไพวันไม่อยู่ครับ
อ่างนี้ถือว่าทนมากนะคะ
นี่เอา
โอ้ยน่าอยู่ที่นี่ก็ละวันมายอตัวละ
ดูแม่ผักบุ้งก็ห่วงลูกนะคะ
โอ้ป้าป้า
แม่ผักบุ้งห่วงลูกมาก ดูนะคะการเล่นอ่างน้ำของไพวันนะคะไม่เหมือนเพื่อนนะคะ ว่าเหตุผลว่าทำไมเราปล่อยเล่นไม่ได้
ตามไปวันเลย
ดูนะคะ มันมากเลยค่ะ ไพวันบอกผมมันมากเลยครับ
อันนี้นะ
นี่กระดับสองขาหนึ่งขาหนึ่งคนนี้คนเหยียบไปอยู่เนาะ เออนะ
ได้
ตีตีเต้โต้เลย
น้ำก็ออกช้ามากเลยนะคะน้ำหมู่บ้านนี้แห้งนะคะ ดูนะคะ
เออ
ขาหลังเออ
ไหนก็ไม่มีอะไรเหลือไม่วันแล้วครับ
<laughs> ลงแล้ว
ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เออโอ้ ไม่เอ้ย
นี่เลยครับดูนี่นี่แหละของแท้ของรถถังนี่
ความมัน รถถังมันใหญ่เลยครับรถถังนี่เออนอนเลยเออ
เรียบร้อย
เต็มหลุมเออเอาเออ
เออนอนนอนถังแล้ว
แม่ก็ห่วงลูกนะคะ ห่วงมากเลย
เออเดี๋ยว
ปึ๊บ
นี่กระดาษสองขาได้เลย
ปึ๊บ
โอ้ยลูกได้ป่ะนี่
เออพอดีถังเลย
ลูกได้ป่ะนี่
มาอบอบเลย
ลุกได้ไหม ติดแล้ว
คือยังวะนี่เออ คือยังวะ
โอ้ยติดติดติด
เออบาย สบาย พอไหมเฮ้ย เฮ้ย ยอดเร็วเอาต้มไฟต้มไฟเร็ว ต้มไฟเลย ลวก ต้มไฟเลย โอ้
มันเย้
แม่เขาก็ห่วงลูกมากเลยนะคะ เหตุผลที่ทำไมปล่อยไพวันไปวิ่งเล่นไม่ได้นะคะแม่ผักบุ้งห่วงมาก
เอา เอางานเอา โดนแล้วไปเลย ขึ้นจอเลย เออติดฟ้ามาลายชีวิตใหม่
<laughs>
ถอย
ดูนะคะความมัน ของเจ้าไพวันของเรา
ไม่เหลือ เออ เอาที่แดง
<laughs> ไม่เหลือพังหมด
เอา
ความมัน
ยีนางมุก
ค่ะไอ้ไอ้นั่นบาดคางหรือเปล่า อ่างบาดคางหรือเปล่า
ถอยถอย ถอย
มันมาก ดูแม่ผักบุ้งนะคะห่วงลูกมากนะคะ
อย่าเล่นมัน
แม่โบกแม่จะโบกแล้วค่ะ แม่จะโบกลูก
เอาแม่โบกแล้วแม่จะโบกแล้ว
เราต้อง ขยับอ่างให้มาใกล้ๆก่อนอะ
เอาใส่ไปเลย
<laughs>
มาเดี๋ยว
มันมากดูแม่ตีนะคะแม่โบก
แม่โบก แม่โบกแล้วแม่
แม่ผักบุ้งโบกแล้วนะคะ แม่ผักบุ้งนี่ห่วงลูกมาก
เดินเว้ย โอ้เฮ้ยไอ้ล้อ เย้ เราได้ ว้า
เอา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  แม่ผักบุ้งโดนควานดุนะคะเพราะว่า
การแม่บอกลูกครับอาการแม่บอกลูก
แม่โบกลูก
บทันแม่มันเลยนะไม่ทัน ไปกี่นาทีแล้ว ครับที่ เหตุผลที่ปล่อยโซ่ไม่ได้
นี่นะคะ
อาการก็แบบนี้
ใส่เสื้อเราห้องใหม่แล้วเนี่ย
การเล่นน้ำที่ไม่เหมือน เพื่อนนะคะนี่ สุดๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณ FC นะคะ ที่ส่งอ่างน้ำมาให้เจ้าหมูอ้วนของเราได้เล่นนะคะ อ่างยุบเลยค่ะ เล่นครั้งแรกนะคะดูนะคะ ดูนะคะ
ถอยที่ว่า
แม่ผักบุ้งห่วงมากนะคะห่วงลูกมาก
ห่วงโลกครับ เอาไม่อยู่ครับเอาไม่อยู่เกินโตขาด
ก็จะเป็น อันตรายนะคะโซ่ขาด
ตัวแรก
เราก็ต้อง ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ชมความสนุกของไพวันได้เพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าแม่ผักบุ้งเขาห่วงลูกมาก
ลงประตูขาดรายงานเข้าเลยครับเป็นอันตราย
กลัวโซ่ขาดนะคะเป็นอันตรายเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ ซื้ออ่างน้ำให้ไพวันได้เล่นนะคะ เพราะว่า ไพวัน เล่นแบบมันมาก ไม่สนใจอะไรเลย
มันไม่จะโบก
โดนแม่โบกไปสองทีค่ะ ควานก็เหนื่อยนะคะ เด็กดื้อต้อง แบบควานต้อง เหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะว่าเด็กดื้อเนาะ ดูแลยากนะคะ ก็หวังว่า เอฟ ซี คง เข้าใจนะคะ เพราะว่าเขาดื้อจริงๆเนาะ ทั้งดื้อทั้งซนเลยนะคะ ยังไม่รู้ภาษานะคะ
เอาไม่อยู่
กลัวเป็นอันตรายนะคะก็ขอบคุณ
แล้วกันโลนึงเนาะ เลย
เอฟ ซีที่
กาโลเหรอ
ซื้ออ่างน้ำให้ไพวันนะคะ
ว่านาหิวไหม
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องสายฝนวัดป่าเจียงด้วยนะคะ มันแล้วก็ <laughs> ดูท่านอนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องสายฝนวัดป่าเจียงด้วยนะคะ แม่ผักบุ้งก็ ห่วงลูกมากเลยนะคะ ก็อยากให้ เอฟ ซี เข้าใจเนาะว่าช้างห่วงลูกเป็นอันตรายทั้งควานแล้วก็หลายๆอย่างนะคะ
นอนลูกนอนน้อยๆมาได้ดอก
เออ
ประมาณมันคุบเอาหอดมาเฮาติ
ห่วงเกินเนาะ เออเนาะ ห่วงแห้งห่วงลงแห้งเออ
สภาพอ่างนะคะ สภาพอ่างยุบยุบยับเยินหมดเลย
ห่วงลงแห้ง
ก็แม่ผักบุ้งเขาห่วงลูกแรงนะคะ เราก็ถ่ายเท่าที่สามารถถ่ายได้นะคะ ก็อยากให้ เอฟ ซี ได้ชมนะคะ แต่ว่า ช้างห่วงลูกก็อันตรายนะคะ อันตรายทั้งควาน ทั้งคนถ่ายทั้งช้างด้วยนะคะ เพราะเขาก็ดึงโซ่เนาะ เขาก็ตีลูก
ถ้าอันตรายถ้าเขาห่วงโลกแล้วคือว่าเขาไม่ได้สนใจเขาจะ
เขาใช่
ทำร้ายคนเลยครับ
เขาไม่สนใจเขาก็จะทำร้ายทั้งควาน
เขา
ทั้งคนที่อยู่รอบๆด้วยนะคะ
ถ้าลูกนอนนิดเดียวเขายังห่วงลูก
ก็อยากให้เอฟซีเข้าใจนะคะ ค่ะ
เขาไม่รู้ว่าลูกเขาเล่นหรอก
คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ เห็นควานแล้วก็เหนื่อยแทนนะคะ
ทำไม่ไวหรือไม่
ตาทลายปูชะเนี่ย
อันนั้นจริงๆ เอาไพวันไม่อยู่ครับ ดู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 
ถ้าไม่เร็วนี่
เนี่ยเนี่ยจะจะท้าจะท้าจะท้าควานครับ
เลี้ยง
ดูดูครับดู
เลี้ยงไพวันไม่ได้นะคะถ้าไม่ถ้าไหวพริบไม่ไม่ไม่เร็วไม่ไวนะคะ
ดูครับท้าควานแล้วดูครับ สายตาจับจ้องสายตาจับจ้อง
ไม่ได้เลย เพราะว่าความดื้อความซนสุดๆเลยค่ะ
ดู ดู ดูสายตา
ดื้อกว่าหมูดาวมากเลยค่ะ
เนี่ย